สวัสดีครับเพื่อนๆ อัปเดตพอร์ตประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ห่างหายไปนานกับการอัปเดตพอร์ตของผมนะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าพอร์ตผมเนี่ย all time high ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็มีถือเงินสดอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงทุนออกเป็น สี่ ข้อไปแล้วนะครับ โดยพอร์ตที่หนึ่งนะครับจะเป็นพอร์ตครอบครัวนะครับ ก็คือโฟกัสไปที่ ETF ระยะยาวจริงๆนะครับ มีทั้งการเติบโตนะครับ มีทั้งปันผลนะครับ แล้วก็มีตัว balance ก็คือทองคำนะครับพอร์ตที่สองเนี่ยจะเป็นพอร์ต Core นะครับ พอร์ต Core ก็คือพอร์ตที่ผมมั่นใจมากๆนะครับว่าระยะยาวเนี่ยยังไงก็ไปได้ไกลนะครับ แล้วก็คู่แข่งจะมาแข่งในธุรกิจแบบนี้เนี่ยไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ พอร์ตที่สามนะครับคือพอร์ต Swing Trade นะครับ พอร์ต Swing Trade เนี่ยจะใช้เป็นการนำเงินบางส่วนนะครับมาเทรดในหุ้นที่มีศักยภาพที่ดีนะครับ ธุรกิจน่าสนใจนะครับ แต่ราคาหุ้นเนี่ยยังมีupside สูงนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรในช่วงของตลาดที่มันผันผวนนะครับ ซึ่งพอร์ต Swing Trade เนี่ยอนาคตพอผมเลือกหุ้นบางตัวที่ผมมั่นใจมากๆแล้วเนี่ยผมก็อาจจะดันมันขึ้นสู่พอร์ต Core ระยะยาวนั่นเองนะครับพอร์ตสุดท้ายคือหุ้น Bet นะครับ หุ้น Bet ก็คือหุ้นที่วันนี้มีขนาดเล็กจิ๋วมากๆนะครับ แต่ผมค่อนข้างชื่นชอบในธุรกิจ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอนาคตมากๆนะครับ ก็หุ้นตัวหนึ่งผมก็วางเงินลงทุนไว้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตแหละ ซึ่งจะทำให้ลดความเสี่ยงถ้าพอร์ตมีการผันผวนแล้วก็หุ้นมันแย่มากๆ เล็กมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ไม่กระทบพอร์ตหลักนะครับ มาฟังแต่ละตัวดีกว่าว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยผมมีอะไรน่าสนใจบ้าง มาเริ่มที่พอร์ตครอบครัวนะครับที่ตั้งใจลงทุนให้กับภรรยาแล้วก็ลูกๆนะครับ เพื่ออาจจะมีโอกาสใช้เงินในอนาคตนะครับ พอร์ตนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ตัวนะครับ ตัวแรกคือ JEPQ นะครับ ก็เป็นพอร์ต Option Cover Call แหละ ซึ่งเป็นกองทุนปันผลที่โด่งดังนะครับ ทั้งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในอเมริกานะครับ ก็มีการ DCA เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเงินปันผลเนี่ยก็เอาไปทบต้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ตอนนี้ถือสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตครอบครัวนะครับ ต่อมาจะเป็น IAU นะครับ IAU คือกองทุนทองคำนะครับ ซึ่ง มีขนาด Market Cap ใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยพอตลาดหุ้นอเมริกามันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยทองคำมันจะมีการย่อตัวลงนะครับก็เลยมีการ DCA เพิ่มไปนะครับในในในส่วนของกองทุนทองคำในเดือนที่ผ่านมานะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับคือ QQQ นะครับ QQQ ก็คือกองทุนที่อิงกับดัชนี NASDAQ นะครับหุ้นร้อยตัวนะครับ ซึ่งมีอัตราการเติบโตสูง แล้วก็โฟกัสไปที่หุ้น tech นะครับ ก็จริงๆยังไม่ได้มีเพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะช่วงนี้มันมันค่อนข้างโตเนาะรอให้ดัชนีมันย่อตัวลงสักนิดนึงนะครับ ผมก็น่าจะเพิ่มสัดส่วนเข้าไปนะครับ อีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เหรียญนะครับ เพื่อให้มันเริ่ม balance ในกองทุนของครอบครัวมากขึ้นนะครับ ก็กองทุนครอบครัวเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเติบโตนะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆเป็นเงินไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะขายเร็วๆนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วยให้ balance รวมของพอร์ตผมเนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรด้วย แล้วก็ไม่ไม่เหวี่ยงตามตลาดมากเกินไปด้วย ต่อมาคือพอร์ต Core นะครับ พอร์ต Core ก็คือจะเป็นพอร์ตที่ผมมั่นใจในหุ้นนั้นมากๆนะครับ ตัวแรกคือ ISRG นะครับ ISRG เนี่ยคือผู้ผลิตหุ่นยนต์ผ่าตัดนะครับดาวินชีนะครับ ซึ่ง ช่วงก่อนเนี่ยมีข่าวไม่ค่อยดีเนาะว่าจะมีการดัดแปลงหุ่นยนต์เวอร์ชันเก่าของ DaVinci เนี่ยแล้วมาขายใหม่ในราคาที่ถูกกว่านะครับราคาหุ้นก็เลยร่วงลงไปนะครับมีการปรับราคาเป้าหมายจากห้าร้อยห้าสิบเหลือแค่สี่ร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่าก็ลงไปแค่แป๊บเดียวเนาะประมาณสี่ร้อยเก้าสิบก็ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็ผมก็ไม่ได้ขายช่วงนั้นเนาะก็จริงๆเสียดายเหมือนกันว่าจะเติมแต่ว่าเติมไม่ทันนะครับตอนนี้ ISRG เนี่ยก็ถือสัดส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตของผมแล้วนะครับต่อมาคือ AXON นะครับ AXON ก็คือ กลุ่มธุรกิจนะครับที่ขายเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องของเสื้อนะครับในการอัดวิดีโอหรือว่าเสื้อเกราะนะครับให้กับตำรวจอเมริกานะครับซึ่งเป็นธุรกิจที่มีคูเมืองแข็งแรงมากนะครับโอกาสยากมากๆนะครับที่จะโดนคู่แข่งนะครับในการแย่งลูกค้าตัวนี้แล้วก็จะทำให้ตำรวจทั้งสหรัฐเปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์เจ้าอื่นนะครับซึ่งตอนนี้ AXON เนี่ยก็มีเรื่องของ Cloud นะครับเรื่องของ เอ ไอ มาช่วยในการวิเคราะห์เคสในการจดบันทึกเคสเสียงหรือว่าอันนี้เป็นการอัดเสียงปลอมอะไรพวกนี้นะครับก็ช่วยในการ ป้องกันแล้วก็การดูแลรักษาประชาชนแหละให้ให้มีความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ Micron ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Memory นะครับทุกๆชิปที่ออกไปทำศูนย์ข้อมูลนะครับของ Micron เนี่ยเขาก็จะ ผูกกับชิปอย่าง NVIDIA นะครับหรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยทำให้การสร้างศูนย์ข้อมูลเนี่ยจำเป็นต้องมี Memory อยู่แล้วนะครับหรือว่าหน่วยความจำนั่นเองซึ่งล่าสุดก็ได้เปิดตัวหน่วยความจำที่โอเคมานะครับแล้วก็ไตรมาสล่าสุดเนี่ยก็คือกำไรเติบโตค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ demand เยอะมากนะครับก็ตัวเลขสวยแหละนะครับแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ขยับตามเนาะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันสูงถึง แปดสิบสี่ แล้วนะครับก็เลยตอนนี้ก็เลยมีการทยอยขายออกไปบ้างนะครับราคาก็เลยร่วงจากหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับก็ผมก็ขายออกไปบางส่วนแหละซึ่ง Micron เนี่ยผมรอมันย่อตัวมากกว่านี้ผมอาจจะเพิ่มเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตัวที่สี่นะครับคือ ASML นะครับ ASML เนี่ย เอ่อเป็นผู้ผลิตเครื่อง อี ยู วี นะครับหรือว่าเครื่องตัดชิปนะครับซึ่ง ราคาเนี่ยร่วงมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับร่วงจากประมาณพันกว่าตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่ง break out นะครับก็ขึ้นมายืนเหนือเจ็ดร้อยแปดสิบเหรียญได้แล้วนะครับ ASML เนี่ยไม่ได้มีคู่แข่งเลยนะครับก็คือเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวคล้ายๆ DaVinci เลยนะครับการที่วันหนึ่งเนี่ยจะมีใครอยากจะผลิตเครื่องแบบ ASML เนี่ยมาแข่งขันเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ASML เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่ผมน่าจะมีลงทุนต่อเนื่องในระยะยาวจริงๆนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ HIMS นะครับ HIMS เนี่ย เอ่อเป็นหุ้นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์แล้วก็การขายยาออนไลน์นะครับผมไม่ได้มอง HIMS เป็นบริษัทขายยานะครับผมมอง HIMS ว่าเป็นบริษัทเป็นแพลตฟอร์มนะครับซึ่งพอมันเป็นธุรกิจที่มี margin สูงๆเนี่ยแล้วก็คนต้องการมากๆเนี่ยการมาอยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยคืออะไรที่มันน่าสนใจมากๆลองนึกภาพนะครับว่าวันหนึ่ง HIMS อาจจะมีคนใช้อยู่ หนึ่งพัน ล้านคนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่า transaction เรื่องยาเรื่องอะไรหรือว่าการแพทย์ออนไลน์ในนั้นเนี่ยจะเติบโตขนาดไหนนะครับซึ่งผมมอง HIMS เป็นแพลตฟอร์มเหมือน Facebook ที่เกี่ยวกับยานั่นแหละนะครับ HIMS ก็เลยเป็นอะไรที่เป็นระยะยาวสำหรับผมนะครับธุรกิจที่ผมเลือกทั้ง ห้าหก ตัวเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ น่าจะอยู่กับผมแล้วก็อนาคตในระยะยาวมากๆนะครับแล้วก็โอกาสยากมากนะครับที่จะมีใครมาแข่งตรงนี้นะครับถ้าเรียงลำดับจริง ISRG ก็มีหุ่นยนต์ผ่าตัดเนาะจะทำก็คงไม่ไม่ง่ายเนาะ AXON ก็เป็นเรื่องของผูกกับเรื่องของตำรวจอเมริกานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีดีลกับยุโรปแล้วนะครับ Micron คือ Memory นะครับก็คือหนึ่งในสามผู้ผลิต Memory ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ASML ก็เป็นมีเทคโนโลยีเครื่อง อี ยู วี ซึ่งวันนี้ยังไม่มีคู่แข่งนะครับส่วน HIMS เองเนี่ยโอเคอาจจะวันนึงอาจจะมีคนมาทำแข่งก็ได้นะครับไม่ได้ง่ายมากนะครับที่จะมาเป็นคู่แข่ง HIMS แล้วก็วันนี้ก็มี partner นะครับในการเข้าสู่กิจการที่เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้เหมือนกันที่ยุโรปแล้วนะครับทำให้ผู้ใช้งานตอนนี้จากประมาณสองล้านเนี่ยเพิ่มกับธุรกิจที่ซื้อเข้ามาอีกล้านหนึ่งก็เป็นสามล้านคนแล้วนะครับในการเข้าใช้งานแพลตฟอร์มนะครับก็ระยะยาวกันไปครับ ต่อมาคือพอร์ต Swing Trade นะครับพอร์ต Swing Trade เนี่ยจะเป็นพอร์ตที่ผมเนี่ยพยายามเลือกหุ้นที่น่าจะคุณภาพดีแนวรับแนวต้านเนี่ยยังอยู่ในจุดเหมาะสมที่เราสามารถเข้าลงทุนได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นขาลงเนาะการขายหุ้นหรือว่าการ trim หุ้นในพอร์ต Swing Trade เนี่ยพอกำเงินกำไรที่ผมได้มาแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปลงพอร์ตระยะยาวนะครับว่าจะเป็น ETF ครอบครัวนะครับหรือว่าพอร์ต Core นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่ผมมั่นใจมากกว่านะครับแล้วก็พอร์ต Swing Trade เนี่ยจะใช้ในการคัดหุ้นซึ่งจะเป็นระยะยาวจริงๆนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวผมที่สุดนะครับผมไม่ใช่สาย ดี ซี เอ นะครับหรือว่าการซื้อตามแนวรับแล้วก็ปล่อยมันโดยไม่ขายเลยผมอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าเราอยากจะโตตามตลาดจริงๆเนี่ยหรือว่าโตมากกว่าตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องมีเรื่องหลักอยู่ประมาณ สองถึงสาม ส่วนนะครับหนึ่งคือต้องเลือกหุ้นให้ดีสองคือจะต้องอยู่ในจุดในการจังหวะเข้าที่น่าสนใจนะครับก็คือเข้าปุ๊บแล้วมี upside สูงๆจริงๆสามเนี่ยผมมองว่าหุ้นบางตัวเนี่ยมันอาจจะยังมีเทคโนโลยีแล้วก็ความผันผวนที่มากอยู่นะครับก็คือกราฟอาจจะแบบขึ้นขึ้นลงลงเยอะๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราสามารถซื้อในแนวรับแล้วก็ขายแนวต้านในในในการ trim หุ้นบางส่วนมันก็น่าสามารถทำกำไรในระยะยาวให้ผมได้ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เอาเงินไปทำกำไรแล้วก็ไปลงทุนในพอร์ตที่ระยะยาวมากกว่านี้นะครับ Marvell เนี่ยคือเป็นผู้ผลิตนะครับชิปนะครับที่เป็นดีไซน์ที่เป็น เอ ซิก นะครับก็เป็นแบบ custom แหละ เอ วี จี โอ เนี่ยเป็นผู้นำตลาดตรงนี้นะครับ Marvell ก็เป็นเบอร์สองนะครับผมก็เลยเลือก Marvell นะครับสัดส่วนเยอะสุดเลยนะครับประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวที่สองคือ Procept นะครับ Procept ก็เหมือน ISRG แหละแต่ว่าเป็นเหมือนผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับเรื่องของการผ่าตัด ต่อมลูกหมากที่ใช้แรงดันน้ำนะครับมี upside สูงแหละแต่ช่วงนี้หุ้นยังอยู่ในช่วงของขาลงนะครับก็เลยอาจจะมีขายทำกำไรไปบ้างในราคาที่กำไรไม่เยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าลงทุนเพิ่มเติมอยู่นะครับตัวที่สามคือ ALAB ALAB เนี่ยเป็นหุ้นเล็กนะครับที่ช่วงหนึ่งเคยราคาสูงถึงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญนะครับตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าเหรียญนะครับเป็นหุ้น Infrastructure ของ เอ ไอ แหละมีการเติบโตสูงเนาะอาจจะเติบโตระดับแปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อปีนะครับซึ่งก็เลยมองว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราสามารถทำ Swing Trade แล้วก็ได้กำไรมาบางส่วนก็ได้ นะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะขึ้นเอาเอามันขึ้นไปอยู่พอร์ต Core ก็ได้นะครับ ตัวที่ สี่ คือ Duolingo นะครับ Duolingo เนี่ยคือแอปพลิเคชันภาษาอังกฤษนะครับซึ่งมีนกฮูกสีเขียวเป็น iconic ข้อดีของมันก็คือมีคนใช้งานประมาณ สิบ ล้านกว่าคนนะครับก็คือเหมือนพวก HIMS เลยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่อง education นะครับผมเองอ่ะมองธุรกิจการศึกษาเป็นอนาคตเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เรื่องยาเรื่อง เอ ไอ เรื่องหุ่นยนต์นะครับการศึกษาเนี่ยยังสำคัญกับมนุษย์แล้วก็โลกมากๆนะครับเพราะฉะนั้น Duolingo เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเขามีสมาชิกการใช้งาน สิบ ล้านคนก็จริงนะครับแต่ว่ามีคนที่จ่ายเงินน่ะน่าจะประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเลยนะครับทุกคนลองนึกภาพแอปพลิเคชันน่ะเราเล่นเกมอ่ะเราเล่นเกมภาษาอังกฤษอ่ะเราชนะละ energy เราหมดอ่ะเราก็ต้องซื้อเติมใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเฮ้ยคุณซื้อรายเดือนไปเลยนะครับกด subscribe รายเดือนไปเลยก็ก็จะได้ energy ไม่จำกัดจะได้เรียนสนุกสนุกแล้วก็วันนี้มีเรื่องสอนหมากรุกสอนคณิตศาสตร์ด้วยนะครับก็น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะติดลบอยู่นะครับเพราะว่าผมไปเข้าตอน ห้าร้อย เหรียญนะครับตอนนี้เหลือประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เหรียญก็เดี๋ยวค่อยๆเติมไปนะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับอันสุดท้ายคือ ANET นะครับ ANET ก็จะทำงานคล้ายๆกับ ALAB นะครับถ้าจะทำศูนย์ข้อมูลยังไงก็ต้องมี ANET นะครับแต่ ANET เนี่ยมีคู่แข่งหลักคือ NVIDIA บริษัทที่ใช้ ANET ไปแล้วเนี่ยวันนี้จะเปลี่ยนไปใช้ ตัวตัว sub switch ตรงเนี้ยของแบรนด์อื่นหรือของบริษัทอื่นน่ะมันทำได้ยากนะครับมันก็ยังต้องคงต้องใช้ ANET ต่อไปนะครับมาถึงพอร์ตสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นพอร์ตหุ้น Bet นะครับหรือว่าหุ้นขนาดจิ๋วนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการลงทุนไปนะครับแล้วก็สัดส่วนจริงๆเนี่ยหุ้นตัวหนึ่งอ่ะผมจะลงประมาณร้อยถึงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับเพื่อไม่ให้มันผันผวนเกินไปแล้วก็ไม่ได้กระทบกับพอร์ตในภาพรวมมากนะครับหุ้นสี่ตัวมีอะไรบ้างตัวแรกคือ EOSE นะครับเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือเป็นแบตเตอรี่เทคโนโลยีของซิงค์สังกะสีแหละแล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะหาได้ในอเมริกานะครับก็จะลดเรื่องภาระในการเรื่องของนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆนะครับเพราะแบตเตอรี่ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องนำเข้าแร่ธาตุจากประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นจีนเอ่ยนะครับหรือว่าประเทศอื่นๆที่มีแร่ธาตุมากกว่าอเมริกาแหละ ตัวต่อมาคือ OSCR Health นะครับหรือว่าหุ้นแพลตฟอร์มเหมือนอีกละนะครับแพลตฟอร์มผมชอบหุ้นที่เป็นแพลตฟอร์มนี่แหละนะครับเพราะว่าถ้าคนใช้เยอะก็อาจจะมี transaction เยอะแล้วก็จะมีในส่วนของ กำไรที่ที่คนใช้แพลตฟอร์มเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น HIMS เอ่ย Duolingo นะครับไอ้พวกนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะเจาะจงแหละ OSCR ก็คือเกี่ยวกับธุรกิจประกันแหละคิดง่ายๆก็คือเหมือนขายประกันออนไลน์บนแพลตฟอร์มอ่ะช่วงนี้มีข่าวเรื่องอการไม่ได้สนับสนุนเรื่องของ Medicaid นะครับสำหรับนโยบาย One Big Beautiful Bill นะครับซึ่งทำให้หุ้นของธุรกิจประกันเกือบทุกตัวเนี่ยร่วงมาหมดเลยนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้เก็บ OSCR นะครับก็เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญประมาณนี้นะครับก็ยังติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเข้าเร็วไปหน่อยนะครับตัวที่สามคือ ACHR นะครับหรือหุ้นที่จะผลิตนะครับแท็กซี่บินได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีในใน ต้นแบบแล้วนะครับ แล้วก็มียอดจองจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เครื่องแล้วนะครับ เครื่องหนึ่งก็น่าจะหลายแสนเหรียญหรือว่าหลายล้านเหรียญอยู่นะนะครับ ก็แท็กซี่บินได้เป็นอนาคตครับ ก็ล้อไปกับเรื่องของหุ่นยนต์นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีในอนาคต ผมก็เลยมองว่าเอ้ยก็ต้องมีหุ้นแบบนี้อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ ACHR เนี่ยเป็นหนึ่งใน ผู้ท้าชิงนะครับ โครงการป้องกันประเทศนะครับ ซึ่งถ้าได้เข้าร่วมเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยแล้วก็อนาคตเนี่ยพุ่งสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าได้ support เรื่องเงินนะครับ ACHR ยังขาดทุนอยู่นะครับ เลยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบกับธุรกิจที่เป็นโดรนตัวอื่นเนี่ย ACHR เนี่ยอาจจะไม่ได้น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าถ้าแท็กซี่บินได้คืออนาคต ACHR ก็เป็นคำตอบนั้นแน่นอนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับคือหุ้นที่ผมชอบนะครับ ชอบพอชอบธุรกิจนะครับ NVCR นะครับหรือว่า Novocure นะครับ Novocure เนี่ยณวันนี้คือราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นแปะร่างกายนะครับโดยการส่งคลื่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะครับโดยที่จะโฟกัสไปที่การรักษาโรคมะเร็งโรคมะเร็งบางโรคเนี่ยเมื่อเข้าสู่ระยะที่สามที่สี่เนี่ยเขาจะรักษาไม่ได้นะครับแต่ Novocure เนี่ยช่วยให้ ต่ออายุไปอีกได้นะครับโดยที่จะบรรเทาในการลุกลามของมะเร็งนะครับที่มันผ่าตัดไม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับอ่อนมะเร็งอะไรหลายๆตัวนะครับมีผลวิจัยล่าสุดออกมาว่าจากที่แบบ มีการคาดการณ์ว่าเฮ้ยคนไข้คนนี้จะอยู่ได้อีกแค่สี่เดือนนะนะครับการใช้ Novocure เนี่ยอาจจะยืดระยะออกไปได้อีก สี่ถึงหก เดือนเลยนะครับอาจจะยังไม่ได้รักษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อนาคตถ้า Novocure สามารถรักษาคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งที่ผ่าตัดมาได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเติบโตมากๆนะครับแล้วก็ผมชอบที่บอกว่า บางทีเราไม่รู้นะว่าเราจะอยู่ได้ถึงอีกเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามีเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยต่อชีวิตคนคนตัวเราเองนะครับหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ก็น่า support แหละผมมองว่าการลงทุน Novocure เป็นเหมือนการทำบุญนะก็เลยก็เลยได้มีการลงทุนตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ถ้ามันเติบโตขึ้นมันก็มันก็เป็นข้อดีด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อยากติดตามธุรกิจนี้จริงๆนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสรุปพอร์ตล่าสุดนะครับก็ตอนนี้ผมมีเงินลงทุนอยู่ในพอร์ตทั้งหมดเอ่อ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับซึ่งรวมกำไรไปแล้วนะครับแล้วก็ผมมีถือเงินสดอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะเพราะว่าการ Market Timing เนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนชื่อดังบางคนก็ยังทำพลาดเลยนะครับแต่ผมมองว่าผมมาใช้เวลากับการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าเออยังไงซะถ้าเราลงทุนกับมันแล้วก็เราติดตามมันตลอดเนี่ยเราอาจจะสามารถจับจังหวะได้ก็ได้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในการลงทุนหุ้นอเมริกาเนี่ยผมยังคงแนะนำนะครับร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าถ้าไม่ได้มีเวลาในการดูกราฟนะครับศึกษาอะไรแบบผมนะผมก็แนะนำว่าการ ดี ซี เอ นะครับหรือว่าการซื้อทุกๆเดือนหรือว่าทุกๆสัปดาห์นะครับหรือ การซื้อตามแนวรับที่เพื่อนๆมองเนี่ยเป็นวิธีการลงทุนระยะยาวที่ดีที่สุดนะครับ เพราะเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการลงทุนเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี่นะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย challenge อ่ะเหมือนเล่นเกมนะครับ ผมก็อยากจะแบบเฮ้ยลองดูว่าถ้าเราจะชนะตลาดให้ได้อะเราทำแบบนี้มันจะชนะไหมก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าแบบไหนมันเหมาะกับตัวเองที่สุดนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปของช่องคุณพ่อนักลงทุนด้วยนะครับอ้ออย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ อ่ะพุ่งสูงขึ้นแล้วนะครับ ก็สัปดาห์หน้าเองเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่มีการขายทำกำไรบางส่วนแหละนะครับของภาพรวมดัชนีนะครับ แล้วก็ข่าวเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาจะประกาศนะครับในส่วนของภาษีนะครับทุกประเทศนะครับ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวเริ่มเก็บ หนึ่ง สิงหานี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย challenge นะครับของเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็คือต้องมาดูแหละว่า all time high ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยจะขึ้นไปถึง หกพันสามร้อย เท่าไหร่นะครับพอขึ้นไปแล้วนะครับมันจะมีการย่อตัวเสมอนะครับลองดูนะครับถ้ามันย่อตัวก็อย่าเพิ่งออกจากตลาดนะครับยังไงเราก็ต้องมั่นใจในการลงทุนระยะยาวของเราแน่ๆนะครับเฟดเองเนี่ยไม่น่าจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยแล้วนะในเดือนตุลาก็ไปรอลุ้นอีกทีนะครับในเดือนกันยายนนะครับก็ July เนี่ยผมมองว่าขึ้นไปจุดจุดหนึ่งแล้วมันจะย่อตัวแหละนะครับถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยคงตัวก็ไม่น่ามีอะไรแต่ถ้าภาษีขึ้นแรงมากๆนะครับแล้วก็โดนกับบางธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมีผลกับราคาหุ้นบางตัวก็ได้นะครับสิงหาประมาณต้นต้นเดือนนะครับจะมีการสรุปเรื่องของภาษีระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นจุด trigger แหละถ้าตกลงกันได้ดีอาจจะมีความผันผวนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็ลองดูนะครับว่าอาจจะเป็นจังหวะลงทุนที่น่าสนใจก็ได้ขอบคุณครับ